นายกรัฐมนตรีปลื้มใจนะคะที่ต่างชาติตอนนี้ขอรับส่งเสริมการลงทุนปี 2567 ทะลุ 7.22 แสนล้านบาท นี่เป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบ 10 ปีนะคะ ที่สะท้อนความเชื่อมั่นในประเทศไทย พร้อมกับเร่งกระตุ้นนโยบายดึงดูดการลงทุนเสริมสร้างศักยภาพค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้รับรายงานจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ว่ามีนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศให้ความสนใจลงทุนเป็นจำนวนมาก โดยมีรายงานนะคะว่ามีตัวเลขคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนช่วง 9 เดือนแรกของปี 2567 ซึ่งก็คือเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 มีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จำนวนโครงการมากถึง 2,195 โครงการ เพิ่มขึ้นร้อยละ 46 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ขณะที่มูลค่าเงินลงทุนค่ะ มีมากถึง 722,528 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมากถึงร้อยละ 42 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีประมาณ 500,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่นะคะให้เหตุผลว่าปัจจุบันประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุนในภูมิภาคนี้ และการขอรับการลงทุนครั้งนี้ถือเป็นยอดลงทุนที่สูงสุดในรอบ 10 ปี โดยกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีมูลค่าเงินลงทุนสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ค่ะ 1. กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า มูลค่า 183,444 ล้านบาท 2. กลุ่มดิจิทัล 94,197 ล้านบาท 3. กลุ่มยานยนต์และชิ้นส่วน มูลค่า 67,849 ล้านบาท 4. กลุ่มเกษตรและแปรรูปอาหาร มูลค่า 52,990 ล้านบาท และ 5. กลุ่มปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์มูลค่า 34,341 ล้านบาท ส่วนการลงทุนจากต่างประเทศยังคงขยายตัวต่อเนื่องนะคะ โดยประเทศหรือเขตเศรษฐกิจที่มีมูลค่าขอรับการส่งเสริมสูงสุด 5 อันดับแรกดังนี้ค่ะ 1. สิงคโปร์ 180,838 ล้านบาท 2. จีน 114,067 ล้านบาท 3. ฮ่องกง 68,203 ล้านบาท 4. ไต้หวัน 44,586 ล้านบาท และ 5. ญี่ปุ่น 35,469 ล้านบาท โดยทั้งนี้ BOI ได้มองนะคะว่าทิศทางการลงทุนในช่วงปลายปีนี้ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้ายังคงมีแนวโน้มเติบโต แต่สิ่งที่ BOI ให้ความสำคัญมากกว่าตัวเลขเม็ดเงินลงทุนก็คือ คุณภาพของโครงการและประโยชน์ที่คนไทยจะได้รับ ซึ่งตอนนี้เป็นจังหวะเวลาสำคัญของประเทศไทยที่จะสามารถสร้างฐานอุตสาหกรรมใหม่ๆ เพื่อนำไปสู่การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ช่วยต่อยอดฐานอุตสาหกรรมเดิมให้มั่นคง สร้างมูลค่าจากเทคโนโลยีใหม่ สร้างงาน สร้างโอกาสทางธุรกิจให้ผู้ประกอบการไทยค่ะ